เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมเวลาเราคุยกับน้องหมา หรือบางทีแค่เขาได้ยินเสียงอะไรแปลกๆเนี่ย เจ้าเพื่อนสี่ขาของเราถึงต้องทำท่าเอียงคอสุดคลาสสิก ท่าที่แบบดูเหมือนกำลังตั้งใจฟังเรามากๆเลย หรือบางทีก็น่าจะกำลังคิดอะไรบางอย่างอยู่ เป็นภาพที่เห็นที่ไรก็อดอมยิ้มไม่ได้จริงๆครับ
ใช่เลยค่ะ เป็นโมเมนต์ที่เอ่อเจ้าของสุนัขทุกคนต้องเคยเจอ แล้วก็รู้สึกเอ็นดูมากๆเนาะ เหมือนเขากำลังพยายามจะเข้าใจเราเป็นพิเศษเลยค่ะ
ซึ่งนี่แหละครับคือหัวข้อที่เราจะมาคุยกันวันนี้ มันเข้ากับธีมไม่รู้ก็อยู่ได้ แต่ก็อยากรู้ของเราเป๊ะเลย คือการที่น้องหมาเอียงคอเนี่ย เอาจริงๆนะครับ เราไม่รู้เหตุผลเบื้องหลัง ก็คงไม่ได้ทำให้การเลี้ยงดูเขาเปลี่ยนไปมากมายนักหรอก แต่มันก็อดสงสัยไม่ได้จริง ๆ ว่า เอ๊ะทำไมเขาถึงทำแบบนั้นกันนะ
ถูกต้องเลยค่ะ ความสงสัยเล็กๆ น้อยๆ แบบนี้แหละค่ะ ที่มันน่าสนุกน่าค้นหา วันนี้เราจะมาลองคลี่คลายเรื่องนี้กันดูนะคะ โดยรวบรวมข้อมูลจากหลาย ๆ ที่เลย ทั้งบทความวิชาการ ข้อมูลออนไลน์ หรือแม้แต่งานวิจัยใหม่ ๆ เพื่อจะมาดูกันว่า เอ๊ะ นักวิทยาศาสตร์หรือผู้เชี่ยวชาญเขามองเรื่องนี้กันยังไงบ้างค่ะ
เยี่ยมเลยครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่เหตุผลแรกเลยไหมครับ ที่หลายๆ แหล่งข้อมูลพูดตรงกันมากๆเลย นั่นก็คือน้องหมาเอียงคอเพื่อการได้ยินที่ชัดเจนขึ้น
ใช่ค่ะ จุดนี้ต้องเริ่มจากพื้นฐานก่อนเลยนะคะว่า โดยธรรมชาติเนี่ยสุนัขเขามีระบบการได้ยินที่เอ่อต้องเรียกว่าน่าทึ่งมากๆ เขาได้ยินเสียงในคลื่นความถี่ที่กว้างกว่าเราเยอะเลย ทั้งเสียงที่ต่ำมากๆ หรือสูงมากๆที่หูมนุษย์เราจับไม่ได้ แถมยังมีกล้ามเนื้อมีเส้นประสาทตรงหูเนี่ยมากกว่าเราตั้งสี่เท่าเนี่ยช่วยให้เขาขยับใบหูเพื่อหาทิศทางเสียงได้เก่งมากๆเลยค่ะ
โห ฟังดูหูเทพขนาดนี้ แล้วทำไมยังต้องเอียงคอช่วยอีกล่ะครับ มันเหมือนกับว่ามีเครื่องเสียงอย่างดีแล้ว แต่ยังต้องขยับลำโพงหามุมดีๆอีกเหรอครับ
อืม เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพดีค่ะ คือถึงแม้หูเขาจะดีเลิศนะคะ แต่การถอดรหัสเสียงที่มันซับซ้อน โดยเฉพาะภาษาพูดของคนเราเนี่ย มันมีทั้งคำ มีทั้งน้ำเสียง